มาดูกันค่ะ แบบสีธุรกิจแบบ วี ไอ พี โบนัสขยายเครือข่าย สองหมื่นสี่พัน บาทต่อวัน เพียงแต่เราซื้อสินค้า หกพัน พี วี เท่ากับสี่คู่ มาดูกันค่ะ แบบสีธุรกิจเราจะได้สินค้าอะไรบ้างค่ะ โสมโกสี่ขวด เค ดี แปดขวด ลงทุนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูกันค่ะ การขยายเครือข่ายแบบสีธุรกิจ โบนัสขยายเครือข่ายได้วันละ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อวัน จะได้แบบไหนคะ มาดูกันค่ะ เพียงแต่เรา ศูนย์หนึ่งเรา ศูนย์สองเรา ศูนย์สามเรา ศูนย์สี่เรา สมัครเข้ามา สามารถขยายธุรกิจได้ถึงเก้าสายงานค่ะ เราก็มาช่วย ศูนย์สอง มาแนะนำ มาวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี สามสายงานค่ะ มาวันละแปด วันละแปด ค่ะ เราแนะนำ เราก็มาช่วย ศูนย์สาม ค่ะ มาวันละแปด วันละแปด หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี แล้วก็มาช่วย ศูนย์สี่ เช่นเดียวกันค่ะ มาขยายสายงาน หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี สามสายงาน เท่ากับ แปดแปดแปด กับ เก้า สายงาน ส่งผลให้เรามีรายได้ ค่ะ ศูนย์หนึ่ง หกพัน ศูนย์สอง หนึ่งสองสาม ครบตามเงื่อนไขได้ หกพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะ ศูนย์สาม หนึ่งสองสาม เช่นเดียวกันค่ะ ได้ หกพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะ ศูนย์สี่ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ครบตามเงื่อนไข สามสายงานมาวันละแปดวันละแปด เท่ากับ หกพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะ ถ้ามาทุกวันทุกวันแบบนี้ค่ะ หกพัน คูณด้วยสี่เท่ากับ ส่งผลให้เราได้รับวันละ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อวัน ถ้าเราขยายเครือข่ายมาทุกวันทุกวัน สาม เก้าสายงาน เราจะส่งผลให้เราได้เดือนละ คูณด้วย สามสิบ วันเท่ากับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน พอไหมคะ น่าจะพอนะคะ